โอ้โหพวกมึงแม่งแม่งมาดูถูกเราไว้อะเราต้องเอาคืนไม่ได้หรอก
นี่ไง จะได้เตะ
มึงดูตานี้คอยดูกูจะเอาเอาโถได้ดู
งั้นเดี๋ยวตานี้เรากด support กันยกทีมเลย
ตายห่าแล้ว
โอ้โหตาม
เฮ้ยเดี๋ยวให้กูซับให้อะตาเนี้ยเอาไงเลือกเอาเร็ว
support
เอามาเอามาเข้าบ้านกันมาลูก
อ่ะเรื่องของแกเลยแกความสำคัญไม่ค่อยมีหรอกไม่มีผลต่อทีมเท่าไหร่
ดูดูชิบหายเลยอะ
เมื่อกี้ เมื่อกี้อห้าเหมือนอสี่อ่ะ
ต้นตริง
นึกว่าปิ้นฟาร์มอยู่ด้วย
เออ
มาทำไมวะมึงอ่ะ
มาช่วยหลอยไง เดี๋ยวตานี้ support ให้ก็ได้
ฮะ เม่นเม่นเดินมานี่ตายแล้วเม่นกู
เม่นไปไหนแล้วน่ะ
ไม่คิดไม่คิดผมเพิ่งไปตามหมามารีบไปตามเม่น
เม่นล่อนนี่ว่ะ เงิบเลยเม่นล่อนเอาเสียงเพิ่มหน่อยดิเสียง บางทีก็เบาไปบางทีก็ดังไปแม่งยังไงกันแน่วะสี่สิบแล้วกันง่ายดี สี่สิบนะแจ๊ะ เออเออพอ
อย่ายางอย่า
อ่าใครแม่งเล่นพีดอเตอร์มา
กะโหลก
กำเบย เล่นเพร์ลดีกว่ามา support ได้
ในใจนะ
แน่
ตอนนี้คอมเมนต์นะคะจุบุจุบุ
ตอนนี้คอมมิตนะคะจุบุจุบุ
อ้าว ทำไมมันแย่งกันดื้อ
อ้าว โทษที
โทษที
อ่ะพี่พี่สว่างมาก็ได้พี่เจ
อ่ะพี่พี่สวามาก็ได้พี่เจ
พี่พี่มีตัว
ไม่เป็นไร
พี่พี่มี
อะไรบ้าง
ผมเล่นผมเล่นเฟกก็ได้
ตัวอะไรมั่ง
เอามึงแย่งกันมิดเหรอเอาเชี่ยมูน
ใช่พี่เจ
จัดปลายเพิร์ล
พี่มีตัวอะไรมั่ง
เอ้ยพี่จริงๆเอาตัวอื่นมาได้ผมสวัสได้
อยากได้ลูบี้อ่ะเรามีตังค์ก่อนกูซื้อแน่
นี่โอ้โหแฮมเมอร์มาแล้วโหดโอ้โหแล้วตี
มา support เต็มตีนะตานี้ไม่ต้องห่วง
เฮ้ยตอนนี้ชนะว่ะพี่สตันเราเยอะ
support เต็มตัวนะ
ก็ใช่ว่าตันมันจะน้อยนะ
เฮ้ยมันโอ้โหมีนิดเดียว
สามตัว
ผมขอซีนะตาเนี้ย
สโลโอเค
อ้าวเหรอ
อ่าอ่า
แล้วแต่เลย
ไม่ได้ไปแย่งตัวเขาต้องให้ซีเขาไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย
มันกะสิ
ผมไปพี่นาวก็ได้ผมไม่แคร์
กูจะทุบให้ใครแตกเลย
ไม่ได้แตะนานเลยโนแมสกะจะเล่นซะหน่อย อ่า
มึงรู้จักไหมแฮมเมอร์เซเว่นซินอ่ะ
โอ้โห
เฮ้ยกูบอกของอะไรของกูเนี่ยเออช่างแม่งออกไปเถอะดีละ
เอ้ยพี่พี่นะพี่ปิ้นพี่ปิ้นลงไปเลยพี่ปิ้นลงไป
โอ้โห
โอ้อะไรอะไล่กูไปบนไปล่างอีกโอ้เซ็ง
เลย
เฮ้ยปิ้นนายเล่น support นายต้องซื้อหวานให้มิดอย่างเราอะเนี่ย
โอ้กูว่าแล้วกูต้องซื้อแต่กูไว้ก่อนเถอะตอนนี้ไม่มีตังค์
อ้าว โอ้โห นายก็กู้สินเชื่อสิ
เอ้ยแพนด้าแพนด้าลงไปแพนด้า
เอ้ยแพนด้าแพนด้าลงไปแพนด้า
มีมีมีสินเชื่อใครเงินเหลือสินเชื่อหน่อยดิ
ผมมีสามสิบแปดบาทผมให้ยืมก่อน
อย่าว่าแต่สินเชื่อเลยตอนเนี้ยผมยังอยู่หน้าเลือกตัวอยู่เลยเนี่ย
ชิบหายแล้ว ไว้อะไรเดี๋ยวเฟสสามวิแม่งค้าง
คุณรู้ คุณก็น่าจะรู้แล้วว่าคอมผมเป็นยังไง
ต้นตีนเนี่ยครับ
แพนด้า
แพนด้า
เดอะเปซีนะครับผม
เดอะเปซีนะครับผม
ไปซีก่อนเลยนะไหมไปซีก่อนเลย เดี๋ยวให้แลกกัน
แม่งค้างยาวเลย มาเดี๋ยวกูตัวเดินไปนั่นให้เดินมาล่าง
แพนด้าแพนด้าผมมิด
แพนด้า
กูให้
แพนด้าผมมิดแพนด้าผมมิด
ผมมิดแพนด้าผมมิดแพนด้าผมมิด
มาเดี๋ยวตรงมากูเนี่ยแหละเดี๋ยวกูพามึงไปตายเองไม่ต้องห่วง
แพนด้า แล้วอยากเล่นแพนด้ารีเกมให้กูหน่อยเดี๋ยว
เอาจริงดิ
อืมจัดมา
จัดไป อยากรีรีไป
มึงขึ้นมากับกูทำไม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งรี เผื่อมันกดตอนนี้แล้วเดี๋ยวไปค้างอีก
กดหน่อยครับกดหน่อยครับ
ไม่ต้องขอมาแล้วน้อง
เราต้องแยกความตอนไหนนิดนึง
ไม่ต้องขอมาแล้ว
มันไม่ให้หรอก
เชียวเดี๋ยวมันก็ให้
ไม่ให้กูกูทุบขาพัง
<laughs>
<laughs> สักพักตอนนี้แฮมเมอร์แฮมเมอร์โดนกดครับเงือบไปดิ
รู้จักไหม
เงิบ
รู้จักไหมขวาตายซ้ายนิ้วด้วน
โอ้โห
โอ้โห
โหดสัตว์อ่ะ
แฮมเมอร์เอาตานกูไอ้เหี้ยนิ้วด้วนด้วย
เออนิ้วมันด้วน
กู
แค่
จริง
แค่ดูที่เก็บปอกดาบก็น่าจะรู้เรื่องแล้ว
หนังตัวเอง
แม่งเอาดาบเสียบหลังตัวเองอะ
เชี่ยเฟสมึงหยุดเดินเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวมึงไปตายคาป้อม มายังเนี่ย
โอ้ผมมาละไอทง item ก็ไม่มีด้วยเป็นไงล่ะ
กาเดียเต้
เฟสผมนี่แบบสุดๆละ
ให้เขารู้เล่นไม่เป็นเว้ย
วินาทีเนี้ย เราต้องทำตัวเหมือนอ่อนแอครับแต่พอเราเล่นไปเล่นมาเราก็อ่อนแอนะครับ อย่าล้าคีผมสิครับผมยิ่งไม่มีอะไรอยู่
ไอ้เหี้ยแม่งจี้วะ
เอ้ยพี่มันมันให้เริ่มใหม่กดดิกดเลยกดเลย
โอ้น่ะ
กดเลยกดเลยกดเลยเย็ดแค่
หมดแล้ว
อ้าวเกมจบแล้ว
กูอยากเล่นแพนด้า
อะไรวะ
ตอนนี้พี่เล่นนอร์แมนก็ได้ผมไม่เล่นละผมรู้แล้วพี่อยากเล่น
ไม่เป็นไรผมอยากเล่นเฟสแล้วเมื่อกี้ มันตังหงิดใจอ่ะมันค้างอ่ะมันไม่ได้อ่ะ
งั้นผมไม่เล่นนอร์แมนละผมขี้เกียจแย่งมิด
เดี๋ยว support ให้บอกแล้วตานี้ support ลูกเดียว
support ขอให้มีตัวตนแล้วกันนะ
เอา support บ้านไหนไม่มีตัวตนวะ
ขอให้มีบทบาทอย่า
สักพักเราจะเห็นซับ support ออกของตามครับอ่าชิบหาย
อันนั้น support ใส่คิวครับอันนั้น
<laughs>
ออกโคดงโคเด็กเอาใส่ไก่มาอย่างเงี้ยใช่เลย support ใส่คิวแน่นอน
เดี๋ยวก็เจอ เดี๋ยวก็เจอเนียมพอล่า immortal หรอ
จะร้องไห้เอาเนี่ยว่า Immortal เจอมากับตัวโอ้โหวูบเลย
พีเดเตอร์วิ่งอย่างหมา
<laughs> แม่งแรงเว้ย skill อินิโพล่าเอาจริงๆอะแรงที่หาย
คนเล่นด้วยเนียมพอล่าไอ้มีนร้องอะเจอกูเล่นเข้าไป
เงิบเลย
บอกแล้วไม่อยากเล่นซับเล่นโหดเล่นแล้วโหดไป
เกลียน
นี่เล่นอะไรติ๊กติ๊กติ๊กโชว์
ว่าจะไม่เล่นแหละว่าจะไม่เล่นแหละ
โอ้โหเล่นนี้กูไม่ได้คิวแล้วเฮีย
เออว่ะกูว่างั้นแหละ
กูไม่ได้เกิดแล้ว
อดคิวแล้วล่ะ
เฮียครั้งที่แล้วศูนย์สี่ต้นเกมเฮียกูไม่เกิดเลย
เออ อ้าวชิบหายแล้ว support กูโดนใบกูตายห่าได้อย่างเงี้ย
มันไม่เล่นหรอก support อ่ะกาก
ส่งน้องเฟรมา
เอาไปเลย
เอาจริงดิ วันนั้นเล่นตัวอะไรเนี่ยเอาสักตัวเร็ว
ไทเกอร์โมเนียม
จัดไป
เขาดิจิตอลเฉย
หลอกล่อไม่เฉยหลอกล่อไม่เฉยว่าแรปโซดี้
เอาตามน่ารักนะเว้ยเอาเอาตามมันอุบาทเกินไปอะตัวนี้แล้วกันง่ายดี ตัวผู้หญิงเนี่ย
เฉยมันก็หลอกล่อกูไอ้สัส
ไม่เอาเปลี่ยนใจตัวนี้ดีกว่าโอ้
ไอ้เหี้ย
โอ้โอโลอะไรอย่างงี้
<laughs>
มันก็หลอกล่อกูไอ้เหี้ย
โอโลโอเอลโออะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเจอมังกร
ไอ้พวกรู้มากไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเจอมังกร
หลอกล่อกูอีกแล้ว
ไม่ต้องได้ ไม่ต้องได้คิวกันหมดเจอผมได้มังกร
อย่างน้อยการบวกกันเฟสก็ต้องได้อย่างมากไม่ต่ำกว่าสองตัว
มังกรนี่ต้องได้ต้องได้ห้านะฮะ
โอ้โหเฮ้ยแต่ผมมีโคเด็กนะครับ
เฮ้ยคิดเอาแล้วกันมันมันลัดจนอนาตอนนั้นลัดอนากูงงเลย
มันล้าจนจะอิ่มอ่ะกูเงิบอ่ะ
โอ้โห
อีกตัวเดียวอิมอ่ะตอนนั้นอีกตัวเดียวอิมใช่ป่ะหรืออิมเลยวะ
กูไปกับมันอ่ะ
ยังพี่แล้วมันก็กดคอนเทสอ่ะ
กูไม่รู้กูโชว์วาตันอย่างเดียวกูเยอะ
โอ้โห
โอ้โหแล้วกดของทีเดียวแม่งขึ้นมาสองอันเลย
อ้าวส้นตีนแล้วกูจะเอาเลือดที่ไหนใช้แล้วเนี่ย
เอ้ยโซครับผมขอไปแพนด้าครับโซ
เอ้ยโตครับผมขอไปแพนด้าครับโต
เดี๋ยวก่อนกูเอากันตายนิดนึงนี่ออกจากนี้ของมันต้องออกแนวนี้เว้ย
ขอบคุณครับ
ไหนใครไปซีว่ามาดูหน้าหน่อยดิดูหนังหน้าหน่อยดิ
หันหน้ามาให้ดูด้วยอ่ะ
<laughs> ดูหนังหน้าหน่อยดิ
ดูจี ดูจีสติงไป
เยจีสติงดูส่องตูดแม่ง
ผมผมเห็นตัวพี่ผม จับแย่นะ
เฮ้ยเขาเรียกลูกกระตาเต็มไปหมดเลยเห็นไหมออกจะน่ารักเนี่ยโอ้โหมันคือจิตวิญญาณนะเว้ย
ก็เหมือนคนเล่นนะไม่อุบาทเหมือนคนเล่นนะน้องต้องเข้าใจ
ก็พอๆกันนะนะถ้าเข้าใจ
นิสัย
เด็กเหี้ย
ดูตาพี่ได้
เขาอุตส่าห์มาปักกวาดให้
ดีมดีมดีม
อ่ะพี่
เด็กเหี้ยหน้าแก่กูอีก
เทพอ่ะ
<laughs>
มึงคุณไม่รู้จักความเทพหรอครับ
เทพไม่เกี่ยวกับความแก่
อ้าวแล้วเกี่ยวอะไรอ่ะ
หน้ามึงไปไกลกว่ากูแล้ว
อาจจะเอายังไงก็เอาของคุณอ่ะ
อาจจะเอายังไงก็เอาคุณอ่ะ
จะซีสองหรือจะอะไรก็ได้แล้วแต่
จะซีสองหรือจะ
ผมเรื่อยๆอะ
ซีหนึ่งเถอะเชื่อผม หนึ่งเถอะ
ซี ทู
แล้วแล้วแต่คุณเลยโอ้โหผม
ซี
ระวังบนหายสอง
แก๊งเลยแก๊งเลยแก๊งเลย
ยังไม่เจอ
แก๊งเลยเนี่ยสกิล
เฮ้ย
เกรียน
หนึ่งมา
เอ้ยพาเลทพาเลทแม่งเลยเนี่ยปิ้นมาซีดิ
เฮ้ย เพื่อ
หลอกล่อ
เออกูจะพาเลท
พาเลทอะไรมันไม่เอาด้วยหรอก
มึงก็ไปอยู่ซีดิ
อ่าอ่าได้ได้ได้อยู่ซีใช่ป่ะจัดให้
เดี๋ยวโซโซตันก่อนนะโซตันก่อนแล้วให้แพนด้าตันตามมาช่วยนะพี่
ปากควายก่อน
แล้วเดี๋ยวผมดันอีกทีนึงโอ้แม่งตายอ่ะ
เดี๋ยวผมแจก
<laughs> นอนอ่ะ
เฮ้ยมึงแก๊งอ่ะ
มาละ โดนกูพาเลทแน่
เต็มที่เว้ยกูอยู่ซีให้ไม่ต้องห่วงปล่อยซีไว้เป็นหน้าที่ของเรา
นี่เอาเลยเลยเอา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 เลย
เอาเลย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 
วิ่งชนดิวิ่งชนดิ
เฮ้ยอย่าเพิ่ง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 
ไม่ต้องอย่าแล้ว
อ่าชิบหายกูบอกอย่าเพิ่ง
เชี่ยแล้ว
โอ้โหวุดอย่างนี้วุดอย่างนี้
วุดยังเง่า
วืดอย่างนี้เลิกคุยเลยครับ
เอาไอ้ที่ได้เดินไปไหนวะน่ะ
เอาช่วยกันตีดิครับ
เอาเฟสเอาเฟส
ตัวกูเดินไป
โฟควีนดันฮันเทร
โอ้เฟดแทงป้อม
ใครตายห่าตายหมด
นอน
ไกลเราไปอ่ะ
เฟส ส่งน้องเฟมา
ไกลเรา
ยืนไว้อะไรแกเฟดนะฮะ
ห้าวินาทีครับ
ไปเฟสไปล่างเลยกูยึดแล้วเนี่ย
ขอโซโล่ล่างคนเดียวนะ
อ่าเฮียแล้วปล่อยกูเลนสอง ตายแล้วโซมึงเข้าป่าไป
ไม่โตเข้าป่าเดี๋ยวก็เข้าขอบของฟาร์มอยู่แล้ว
<laughs>
ไอ้หน้าด้านเข้าไป
โฟควีนนันฮันเทร อยากซื้อเสียงมากเลยเนี่ย
หืม
ผมก็อยากซื้อเสียงไอ้เนี่ยเสียงที่ผมใช้อ่ะ
เสียง เสียงตัวผู้หญิงอะ
กู ตอนกู ตอนแถวบ้านกูเลือกตั้งก็มีชื่อเสียง
อันนั้นไม่ใช่แล้วอันนั้นคนละเสียงกันแล้ว คุยเลยเว้ย
เอ้ยใครเปิดมา
มึงแรงเหรอมึงมานี่ดิมึงแรงเหรอ
ไอ้ไอ้ไอ้เคียนี่ห้าว
อย่ามาแรงกับกูเข้าใจเปล่า กูแล้วสั่งฝั่งทนอ้าวเฮีย
ผมมันรถขยะฝั่งนนท์
เห็นแล้ว
ผมซาเล้งเก็บเหล็กอะฝั่งปทุมอะรู้จักวะ
มึงโหดนะพวกมึงอะมึงโหดกันมากใช่ไหมเดี๋ยวมึงเจอพลังกู
รถขายไก่อยุธยาเฮียควันคุ้งเลย
<laughs> เฮ้ยลูนลูนล่าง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 
แต่ก่อนกูอยู่ปทุมนี่เขา พยาบาลกรี๊ดไอ้สัส
เย็ดคนเดียวก็คิวได้โอ้ยไม่เอาสองตัวเลยด้วยมึงโหดสัตว์ไปแล้ว เย็ดมอน
ไม่ธรรมดานะคนนี้
โหดสัตว์ไหมล่ะมึง
อย่าอย่า อย่ามายุ่งกับเฟสผม
ไอ้
ไงล่ะ
สมัยกูอยู่ปทุมนี่สาวๆเรากรี๊ดกันเต็มเลยนะเว้ย
จะ
ขับรถเหยียบตีนหมา
ไม่หลุดที่ไป
ไอ้เฮียกูลงทับแก้ว
<laughs>
โอ้ย
นี่ไงเป็นไงล่ะ
กลับน้องกลับแม่งมาแม่งผ่าพ่วงมาไอ้เฮีย
อ้าวเฮียแม่งขึ้นไปตอนไหนวะน่ะ
อ้าว
อืม อืม
ได้แดกกูแล้วได้แดกกูแล้วจะได้แดกกูแล้วจะได้แดกกูแล้ว
support โว้ย support โว้ยคิวไม่ได้โว้ยหรือคิวได้วะลองดิ ตูม โดนป่าวะเนี่ยไม่โดนนี่หว่า โอ้ตัวปลอมรับหมดเลย
ร้องไปดิเฮีย
เยสหนึ่งเจ็ดครับผมโอ้โหทีมเราเล่นกันโหดเฮียเลย
โอ้ยสกอร์สกอร์หนึ่งที่ตายนี่แม่งแบบ
เฮ้ย
โอ้อะไรก็ไม่รู้อะ
เลด
เนอะใครแม่งตายวะโดนป้อมยิงตายด้วย
โอ้โห ดูสกอร์ด้วยโดนป้อมตีครับ ซึ้งมากอ่ะ
ทุเรศที่หาย
เฮ้ยแต่ผมก็เอาเอาคืนให้ได้ตั้งสี่ไอ้สามตัวเลย
เอ้า
จ้าจ้าเขาคนเก่ง
เอ้า เฮ้ยเลนซีเลนซี
เฮ้ยกลางกลาง
เลนซีใครเล่นอ่ะเฮ้ย
ที่เป็น
เอ้าเอ้า
อ้าวซีซีมีคนเดินด้วยเหรอ
เพิ่งเห็น โอ้โหตายแล้ว
ตายตายประโยชน์โอ้ย
กู support
ซีมีคนเดินด้วยเหรอเนี่ย
หรือก็โดดถีบให้
เขาคิดไว้หมดแล้วนะเธอ
กูไม่ได้ไปไหนกับพวกมึงเลยครับ เดี๋ยวก็ขาคู่ให้โอ้โหคน
มีหน้าที่หลอกล่อแค่นั้น
support อยู่อยู่ดีๆก็ไม่ไปไหนก็ไม่รู้
ว้าไม่เกิด เกิดบนนะรุนบน
โอ้โห
เฮ้ยเฮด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 
เละจัง
เฮ้ยใครใครฟาร์มวะใครฟาร์มวะ
เฮดเฮด ไอไอปิ้นไอไอหน้าด้านไอหน้าด้านมึงให้กูเลย
ฮะอะไรเฮดอ่ะ
มึงมึงให้กูเลยกูจะใช้
What the heck Heaven
น้องน้องน้องเดี๋ยวกูขี่คอไอ้เหี้ย
พี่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  นาวไอยพี่เป็นพี่เป็น
Heaven Head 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 เก็บได้ไหมเก็บไม่ได้
พี่เป็น
<laughs> เอาเยี่ยเก็บได้
พี่เป็น พี่เป็น
จ๋า
ขอมานากับต้นไม้หน่อย
โหดร้ายว่ะกูเป็นตัวซับต้องทำอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเข้าเองรอบเนี้ยเดี๋ยวกูเข้าเองรอบเนี้ย รอรอเปิด map ให้หน่อยเปิด map ให้หน่อย โอ้โหโอ้โห
เนี่ยเดี๋ยวผมจับให้
ขึ้นเลยขึ้นเลยเฮียขึ้นเลยเลือดหมดตัวเลยเฮีย
เลือดไหลเหรอ
โอ้ยชิบหายแล้ว
เอาผ้าซักแผลไหม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูกูกูช่วยได้กูช่วยได้กูวิ่งไหว
ให้ไวให้ไว
มานี่มาเดี๋ยวมีเดี๋ยวเปิดโดมให้เดี๋ยวเปิดพลังโดมประกรณ์ลำให้เนี่ย รอเลยเปิดทีเดียว
ฮิว กูอยากได้ฮิวตอนเนี้ยไม่อยากได้โดม
เนี่ยเดี๋ยวฮิวให้เนี่ยมีฮิวเหมือนกันนะดูดูถูก
<laughs>
โอ้พวกมึงดูถูกมากเลยวิ่ง
มามามา บายบายเข้าเลยเนี่ย
โอ้โหขึ้นเยอะจุงเบย
โอ้คนอื่นขึ้นเยอะไอ้คนมึงขึ้นเยอะที่คอนนึกน้อยคนเดียวอ่ะโถ่เอ้ย เอาป้อมแม่งเดี๋ยวมาอสี่เนี่ย
ไอ้เคียแม่งวิ่งหายไปแล้วแม่งกลัว
โฟกุยนันฮันเทร
เจอลุงโทมซะขนาดนี้นี่แบบ
สตันกูเนี่ยก็บอกแล้ว เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไอ้เหี้ยแต่เรื่องการเตะ skill แรกไม่โดนเลย
เตะโคตรว่าวบอกตรง
ศูนย์ จุดศูนย์
กูถึงลาดเขาไม่ได้ไง
รู้จักเฟสสายต้นลูกุยปะล่ะ
สายอะไรวะ
อะไรนะ
ยังยังงงอยู่ครับยังงงอยู่ครับยังไม่เข้าใจ
เป็นมึงมึงงงปะล่ะ
อะไรอยู่ต้องลุกหนึ่งต้องลุก
กูไม่รู้กูโดนป้อมยิง
เฮ้ยใครจะฮิวมาหลังป้อมใครจะฮิวมานี่มามามา
ต้นลูกุยอ่ะ
มารอบตัวกูปัจจวิง
ชุบ
ให้กูเมนตีกูจะไล่ชกหน้าเรียงตัวไอ้สัตว์เดดวูดอ่ะเคยต่อยกับเดดวูดอ่ะไอ้เหี้ยเดดวูดล่ว
โอด
<laughs> บัวขาวอ่ะ
ง
เฮ้ยโอ้โหตันอ่า
โต๊ะเปิดเลย
ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยอย่าดันกูมึงดันกูทำไมล่ะดันกูทำปล่อยกูปล่อยกู
เปิดช้าไปไหมอันติเนี่ย
กูโดนสตันอยู่มึงไม่เห็นกูเลยเหรอ
กูก็โดนสตันอย่างมึงอะตายตามเลย
กูไม่รู้กูถึง
โอ้โห
กูไม่รู้กูถึงมาคนแรกแคโยกูชนะ
<laughs>
โหมันโคตรเกลียดเลยใส่
เอ้าไวเท่ากูปะล่ะ
เดี๋ยวมีวาร์ปแล้วกัน
จังหวะ จังหวะบวกอยู่เหี้ยกระโดดออกมาบ้าบกลับบ้าน
เกลียนชิบหายเอาเฟรเรารู้นายชอบเสี่ยงตายไปเลย let's go
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวป๋าจะจัดเอง
รออีดิชั่นด้วย
อ้าวอ้าวเฟสอ้าวเฟสอ้าวอ้าวอ้าวยืนตะกูผวาเลย
โหถ้ามึงถ้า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 พวกถ้าพวกมาลึงจะเยอะขนาดนี้นะ เดี๋ยวเร็วอีกเจ็ดวิห้าสี่
หมด
เอาดิเอาดิเอาดิ
หมดวันติเพื่อ
<laughs>
ดูเชิงดูเชิง
เฮ้ยโอ้โห
คุมเชิงอยู่
double damage ด้วยคุณพี่เดย์ไม่เก็บผมก็ขอนะครับ
เก็บไปแดกไป อู้มาให้หลบก่อนหลบก่อน
โอ้โห กูเข้าไปโดนอีกแล้ว
หลบก่อน
กูจะฟ้องแม่ไอ้เหี้ย
โตโซนติเลยโซนติโซนติแล้ววิ่งเข้าไปใส่เลย
โซนตีลอต
กูยืนโง่เอง เออไอ้เหี้ยเอ้ยเข้าไปทีไรเจ็บตัวทุกทีเลยไอ้เหี้ยเอ้ย
น่าสงสารว่ะ
โตคุณต้องติเปิดเลยเร็วติดิติเลยเนี่ยเร็ว
น่าไอ้เหี้ยโดนอีกแล้ว
ฉันก็โง่ฉันก็โง่เร็วๆดี
ชาร์จรอบไปเลยชาร์จรอบไปเลยยิงเลยเออ ตุ้มตุ้มเลยยี่ตุ้ม
กูจะวิ่ง ฮิวให้ไม่ต้องห่วง
ไฟกูไปแล้วไฟกูไปแล้วไฟกูไปแล้วไอ้เหี้ย กูเตะไม่โดนไอ้เหี้ยเนี่ยแหละชีวิตกู
โอ้
ทำได้ทุกอย่างนะครับ
ทำไมสาร support ได้คิววะ โอ้โหป้อมแตกแล้วหนึ่งป้อม
บอกแล้ว โตติเปิดอะยังไงก็จะเข้าได้
เย้ support แม่งรวยดีว่ะจังเลย
บอกตรงนะฮะผมทำได้ทุกอย่างนะฮะกระโดด stun ดึง ulti ผมทำได้นะฮะ skill แรกกูเตะไม่โดนแค่นั้นนะ
<laughs>
อนาถที่หวายแม่ง skill แรกเป็น skill ที่ใช้ง่ายสุดของแพนด้านะเว้ยมันทำไมไม่ใช้ไม่ได้วะ
ใช่
ก็วันนั้นอะพี่นาวกระโดดใส่คีบอะแต่เตะป้อม
เตะกูเตะป้อมอ่ะทำไมอ่ะ
โดนใส่คลิปเตะป้อม เป็นเยี่ยทุเรศมากอะโดนใส่คลิปเตะป้อม
บวกบวกอยู่บวกบวกอยู่กูเตะต้นไม้
กูยืนขึ้นเลย คิดถึงที่บ้านละสิ ต้นกล้วยอะไรเงี้ยเตะต้นกล้วยอะไรเงี้ย
กูฝึกมาแต่ต้นกล้วยเหี้ย
ทุเรศที่หวาย
เจอฮีโร่แล้วเขินไง
มามามาได้ของได้ของแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวคราวนี้พาพาล่อนเลยสบายแล้วทีนี้
โอ้ไอไอปิ้นมาเดินกลับบ้านนี่มา
แน่
ฟาร์มดีกว่า
ไปบน
ดูคนเรามันทำกันอย่างเงี้ยใช่ป่ะ มามานาไปแดกไปเออ
เบื่อว่ะ
อ้าว เอาแม่งเบย
มึงเข้าไปมึงโดนช็อตอะที่รู้อะเดี๋ยวต้องมีคนโดนช็อตอะ พี่เดย์พี่เดย์พี่เดย์ปล่อยเพื่อน
ลัดช็อตตู ไม่ต้องห่วงไปเลยพวกเอ๋ย
อะ
ไปดิอ้าวยืนทำงั้นหนึ่งทำมะขามแข็งแป่งอะไรล่ะ
ดีทำงานของเราดีกว่า
เฮ้ยนั่นมันนั่นมันน้องเฟรเนี่ยน้องอะไรน้องมาเด่น
กูได้กูได้กู last shot
ส่งน้องเฟยมา
เอาไปเลย
อ้าว
เดี๋ยวกูตีให้ดูเขาเนี่ย
คีปเวท
เดี๋ยวกูตีคลิปให้ดูรอบเนี่ย
อย่าอย่าเลยพี่จริงๆมันเป็นแบบภาพภาพภาพที่ติดตามากอ่ะ
อย่าเลย ดีเลยมันนานไป อันติอันติใส่คีป่าเป็นในเลือดหูสตีน
หลังจากที่โดนยิง แต่ก่อนผมเล่น DotA อะพี่แล้วผมแข่งแข่งจริงๆเลย ผมกดผิด ไปกด ulti เล่นชาฮันเตอร์ แพ้เลยทีเดียว
โดนด่าว่าไง
มันออกมา
อันติอ๋อแฮนเตอร์ไอตัวอันติรอบตัวนะ
ออกมาไม่มี อือฮึ
ซึ้งเลยดิ
ถึงดิกำลังจะเข้ารอบเลย
กูไม่ได้กดผิดกูตั้งใจยิงกูคนดี
แน่ใจ
อันนี้มันมันมันกดไอ้นี่ผมนะ
อ๋อนั้นตั้งใจรู้ว่าตั้งใจอันนั้นอะโดนลาดเยอะทนไม่ไหวลมขึ้น
เปล่ากูกูไปล้าเขาเองแหละ
ทำไมว่าเล่นหมาแรงจังวะ
เกรียนชิบหายเลยให้ตาย
ออกบิงออกออกบิงไล่ไล่ลัดช็อตชาวบ้านแล้วก็จังไรสเต็ปไพโลกู
อนาถชิบหาย
พี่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 
อะไรวะ
ของข้า
ขอกดขวดด้วยดิพี่
โอ้คีพองคอ
อ๋อ ไม่ทันละ
เอามีว่าไม่ผมกดก็ได้มั้ย
ครับ
พี่กดมีบล็อกไป แล้วพี่ก็เอาขวดมาให้ผม
ทีเดียวพอ
มันต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว
คืนด้วย
เอาแล้ว
ข้างบนเลยเนี่ย
รู้สึกว่ามีอะไรมาหาเรารู้สึกได้ถึงพลังงาน
ก็ทำได้
เคยดู เดี๋ยวดูนะเฟดวินวอล์กสองชั้นเอาให้งงอ่ะเอาให้แบบร้องอ่ะ
เฮ้ยไหนตัวอะไรมาไปกันบ้านหน่อยดินี่
เอาทันเดอร์นะพี่เอาทันเดอร์นะทันเดอร์นะ
ไอ้เหี้ยกูวิ่งไม่ทันขากูสั้นเย็ดเข้
ดักพอดีอ่ะ
ทันเดอร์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 ตันตันชู
ปัชวิ่ง
รอกูด้วยกูวิ่งไม่ทัน
ยัง
เอาไอ้สัตว์
เอ้ยได้คนเด็กตอนไหนวะ มึงไว
เล่นแม่
นานละ
มากบอก
งเล่นแม่งเล่นแม่งเล่นแม่งเลยป้อมเลย
ฮิว
คีบคีบคีบเตะโดนแล้วเว้ยเตะโดนแล้วเว้ยเฮีย
ดีใจไหมดีใจไหม
ที่นำพอดี
ยาวไปยาวไป เฮ้ยชิบหายไม่ต้องรีบแม่งแล้วเอาแม่งเลย
เอาความนี้ลงความนี้ลงความความนี้
ไม่ต้องห่วงมีฮิวไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวครับ แม่งฮิวดีเลยว่ะ
กูไฟเองคีบเนี่ยเดี๋ยวกูไฟโอ้โหเตะเตะป้อมเตะป้อม
โคตรเตะว่าวอ่ะแม่ง
เห็นยังอ่ะ
เตะป้อมเตะป้อม
กดกันบ้านให้หน่อย จะจัดให้หมดเลยสามตัวแบบเอาให้หน้าเสียเลยคอยดู
เอาคุณแอนโอ้โหหลุดระยะ skill ชิบหายแล้ว เอา หลุดโดมอีกโอ้โห
กูสาโดน
โดมให้คุณแอนหลุดโดมทั้งนั้นทุเรศมาก โดนหนีโดม เย็ดเค
คือมึงน่าจะโดนตั้งแต่กูเล่นอยู่
โอ้โห
อืม
ทันเดอร์ ไอ้หน้าแมว
คือโดมแล้วนะเว้ยจริงๆแต่ว่าแบบไม่ทันจริงๆอ่ะโดนหนีจึกอ้าวเหี้ย
โอ้โห
เจอ
ทันเดอร์ไอ้ไอ้หน้าคองโก้
โอ้โหด่าเขาเจ็บเลย
หน้าคองโก้ไอ้หน้าลิงอะนะ
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวกูจะได้แบ็คแบ็คบีเคบี
โอ้ แม่งปิดตำนาน
เอ้ยโอ้โหออกผิดรองเท้ามาทำเชี่ยอีกคู่เนี่ย
เดี๋ยวกูจะได้ บี เค บี แล้วไอ้สัตว์มีแล้วก็ไม่ได้กด
เฮ้ย
ต้องต้องต้อง
ขาดเท่าไหร่วะโอ้ขาดสองร้อยโอ้ขาดขาดยี่สิบบาทเอ้ยไม่ใช่ขาดห้าสิบ
ต้องให้ต้องให้ผม
ไอ้เหี้ยเล่นแพนด้าต้องนึกตลอดเหี้ยกูมี บี เค บี นะกูมี บี เค บี นะ
ไม่เคยกดใช้อ่ะตั้งเล่นมา
นั่งดูเขาเล่นข้างใน
ออกมาประดับ หน้ากากหน้ากากหน้ากากนี่หน้ากากผีอีกรอบนึงเชี่ยมีไว้ทำควยอะไรก็ไม่รู้
อึดจังวะคีบส้นตีน
ไอไอหน้า ไอ ไอหน้าคองอยู่ไหนวะ
เออแปะก็ให้
แค้นเลยเนี่ย
ข้างล่าง
ไอ้ซาดกูสู้ไม่ได้ไปเอาป้อมก็ได้เฮียกูวิ่งไวกูวิ่งไว
support ครับ support ครับ มีประโยชน์ที่เฮียอะไรครับบอกตรง เฮ้ยรอกูด้วย อ่าได้ฮิวแล้วมานี่มาเดี๋ยวพาไปลันล้า
ไปเว้ยคีปกูลูกน้องพาลูกน้องไป
เชื่อเดี๋ยวมันต้องมีคนฟาร์ม
ไอ้ไอ้เชื่อไม่เชื่อกูกูหลบแล้วกูหลบได้ด้วยเฮียกูหลบได้ด้วยโอ้โห
<laughs>
อะไรวะ
หลบหลบได้
กูกู
skill เดียว
ที่เหลือหลบไม่ได้เลยใช่ไหม
กูหลบ กูหลบอย่างเท่เลยสัตว์
เอาดิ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  ไปเลยพี่พี่เอาเลยพี่ลุย
ไม่รู้กูจะเอาคองโก้คองโก้กูอยู่ไหน
นี่ไงของโก้ เยโดเต็มเต็มหัวเอาหูไปไม่ทันนะเนี่ย
ตูมลงไปเป็นศพ
โอ้โหอันติ เยสมังกรทอง น้องกูเอาแล้วน้องกู
อืม
น้องกู last shot ได้ไหมน้องกูสู้ last shot ไม่ได้ตายแล้ว
<laughs>
สงสาร support กูมั่งจี ไปไม่ทันอ่ะ
คือคือเราจำเมื่อเทปที่แล้วเนี่ยคุณคุณปิ้นเขาบอกว่าอะไรครับตอนนี้เขาพยายามทำตัวให้มีประโยชน์ที่สุดนี่ก็ ผมก็เห็นเหมือนเดิมอะ
กูไปไม่ทันน่ะพวกมึงไม่รอกูสักคนน่ะ
งานมันเร็วพี่งานมันเร็ว
กูรู้ กูรู้แค่ว่ากูกระโดดอย่างหล่อเลยที่หลบสตัน ไม่มีสตันอีกสองสามตัวซับอยู่
<laughs>
โอ้โหเสือกูกลายเป็นแมวเลยที่
อะไรกูหลบได้กูหลบได้หลบได้หนึ่ง skill ครับที่เหลือนอน
ที่เหลือเต็มเต็มเลยเต็มเต็มดอกเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวเจอกู
โอ้ย
ถ้ามึงมาสองตัวจะไม่ว่าอะไรเฮียมึงมากันห้าตัวครบเลย
อีกรอบ
โอ้ยแป๊บนึงฮิวไม่มีฮิวรอแป๊บ
ไปมึง
ดูแล้วบอกแล้วกัน
กูติ๊กจนเมาส์พังแล้วเฮ้ยมาเอา
<laughs>
ผมจัดจัดขอนะขอนะ
อ่ะอ่ะ
มามามีฮิวให้ไม่ต้องห่วง แม่งเลวชิบหายเลยอะ
อืม เออ
ไม่เคยเจอคนเหี้ยเลวขนาดนี้มาก่อน
เออ เออดีเจนหายไปไหน
ช่างแม่งเรามีฮิวให้ก็ได้นี่อ่ะ
เมื่อกี้ เมื่อกี้มีเขียวๆอยู่ตรงตาอยู่เมื่อกี้มันหายไป
เฮ้ยไปไกลๆทีเดเปิดโดม
ไม่มีใคร พีเดพีเดไปไหนไฟไฟกูไฟกับกูไหมพีเดอะ
เฮ้ย อุ้ย
น้องอยากรู้ว่าโดมมันหายเอ้ยดีเจนมันหายไปไหน
แม่งตีทิ้งเว้ย
จะเตะยังปั๊บเลย
อ้าวจบแล้วอ่ะ
โหชนะละ วินครับ
โอ้สบายครับตานี้
โหเฟดจัดไปสิบสองต่อสี่สบายครับ
เห็น เห็นเห็น
มังกรจะ
แม่งน่าลอกอีกเทปว่ะ
มังกรจะไปสิบต่อ
เห็นเห็นพวกมึง
เดี๋ยวแป๊บนึงขอพักเทปไว้ก่อน